Kia Grand Carnival นะครับติดแร็คจักรยานท้ายรถเป็น thule velocompact 927 นะครับบรรทุกจักรยานทั้งหมด 3 คัน สามารถเพิ่มอะแดปเตอร์เป็น 4 คันได้นะครับ รุ่นนี้มีไฟติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่าหมากติดหมดนะครับ มีกุญแจล็อกกันหายกันจักรยานหายกันแร็คหายนะครับ มีสาย strap ประคองล้อ ครับ บรรทุก 3 คันเพิ่มอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับเป็น 4 คันได้ สามารถพับเอนได้เปิดฝากระโปรงท้ายได้นะครับ ไม่ต้องเอาจักรยานออก โอเค เรียบร้อยขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมของครับ